เห็นไหมทุกคน จินนามอน อยู่ตรงข้างหลังเรานี้จะเป็นทุ่งดอกไม้สีเหลือง ไปดูผีเสื้อที่บ้านเราไหม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็พามาอยู่ที่ร้าน JinnamonCafe นะคะ นี่เลย อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเป็นกล้องหน้า เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆ วันนี้เราก็พามาอยู่ที่ร้าน JinnamonCafe นะคะ ก็จะเป็นร้านแบบ ร้านสไตล์แนวกางโต้งกางโต้งหรือว่าแปลว่าแบบ กลางแจ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในร้าน ตอนนี้เรากำลังนั่งร้านอยู่ ตรงนี้จะแบบ นี่นะคะ วันนี้ก็พามา นั่งร้านคาเฟ่กลางโต้งกลางโต้ง มีวิวบรรยากาศของดอกไม้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ขอนั่งกินชาเขียวสักแป๊บหนึ่ง เราขอนั่งดื่มชาเขียวชิวๆกันนะคะ เห็นไหมทุกคน จินนามอน ค่ะ ก็ นั่งกิน ชาเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอเดินออกมาข้างนอกนะคะ เราก็มาตามรอยเขาเห็นแบบ มันมีทุ่งดอกไม้สีเหลืองอย่างเงี้ย เห็นเขาถ่ายรูปออกมาสวยมาก เราก็เลยอยากมานะคะ วันนี้ก็มาถ่ายรูปแล้วก็มาลวด ถ่ายบรรยากาศใน บรรยากาศคาเฟ่กลางโต้งเขาภาษาเมืองนะคะ เขาพูดว่ากลางโต้งกลางโต้งก็แปลว่าแบบกลางแจ้งนะคะ มันเป็นคาเฟ่กลางแจ้ง นี่เลย บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมาส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปกันอยู่ตรงข้างหลังเรานี้จะเป็นทุ่งดอกไม้สีเหลือง เดี๋ยวเราจะพาขึ้นสะพานไป หลังจากที่กินอยู่ในร้านแล้วนะคะ ไม่ใช่สิ ดื่มน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไม่ไปค่ะ จะให้ดูหน้าร้านนะคะ หน้าร้านจะเป็นตรงนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะพามาดูบริเวณรอบๆของดอกไม้ที่คาเฟ่นี้ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินที่สะพานกัน ตรงนี้จะเป็นวิวที่เขาเรียกว่านะแลนด์มาร์กนะคะ ที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะ เราก็เลยพากันมา เป็นไงทุกคน วิวสวยไหมคะตรงนี้ อันนี้เราจะเห็นเขามาถ่ายรูปกันเยอะนะคะ ตรงนี้ที่ JinnamonCafe นะคะ ทุ่งดอกไม้สีเหลือง เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูฝั่งนู้นกัน หลังจากที่เราเดินข้ามสะพานมาแล้วนะคะ นี่เลย ก็จะพามาดูทุ่งดอกไม้สีเหลือง วิวบรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้จะเป็นแบบร้านคาเฟ่กลางตุ้ง กลางตุ้งมาก นี่นะคะ มาถ่ายสนใจมาถ่ายรูปกันได้ ดอกไม้สีเหลือง นี่นะก็จะเป็นบรรยากาศสวยสดงดงามมาก มาถ่ายรูปตอนกลางคืนนี่ตอนกลางคืนนี่วะตอนกลางวันนี่เป็นอะไรที่ดีมากเลย อยู่กับน้องผีเสื้อด้วยนะคะ ไปดูผีเสื้อที่บ้านเราไหม เอ้ย ประโยคฮิต ประโยคฮิต
나비 보러 갈래?
<laughs> รู้จักกันเปล่า นี่นะคะ คาเฟ่กลางโต้ง เอ้ย บรรยากาศอย่างดี วันนี้ที่เรามาเนี่ยก็มาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็จะมาถ่ายรูปtake photo สวยๆสวยๆ <laughs> นี่ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ คือบริเวณแบบสวยๆไม่ใช่สิ บริเวณร้านนะคะ ใครสนใจมาแอลได้เด้อ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려 고 타이밍 만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
เราจะไม่ทำร้ายน้อง
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.
ทุ่งดอกไม้สีเหลือง สวยงามมาก เหมาะกับคนแบบชอบอะไรที่มันเป็นกลางแจ้งนะคะ แล้วแบบถ่ายรูป take a photo ได้สวย สนใจมากันได้นะคะ เพราะว่าเราก็แบบที่นี่ก็สวยดีนะ ชอบอยู่ชอบอยู่ ถือว่าร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่มีคนมากันเยอะมาก สนใจก็มาได้นะคะ ก็นี่นะคะก็จะเป็นแบบโอ้ดอกไม้สีเหลืองอลาม <laughs> แดดร้อนก็ไม่เป็นไรค่ะ สู้แดด ก็ตอนนี้ก็แดดเริ่มลงแล้วจากที่เราพาไปถ่ายเมื่อนั่นแหละ <laughs> สักที ตอนนี้ก็พามาดูตรงข้ามระหว่างดอกไม้สีเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณแบบ เขาเรียกว่าบริเวณรอบๆนะคะ เป็นไง ภูเขาอบกอด ภูเขาอบกอด บรรยากาศดี พอแบบแสงเริ่มลงนะคะ บรรยากาศก็จะแบบดีขึ้น เมื่อกี้เราหลบแดดไง ตอนนี้แดดเริ่มหายแล้วค่ะ ก็เลยมาอีกครั้ง เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปต่อ จากถ่ายรูปไปเมื่อเช้านะคะ ยังไม่พอค่ะ ยังไม่พอ จะต้องถ่ายอีก ระดับนี้นะคะ มาทั้งที ได้รูปเป็นร้อย เดี๋ยวไปเจอกันตอนถ่าย ค่ะ ก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ ดมดอกไม้กัน เดี๋ยวคุณนอนข้ามก่อนนะ เป็นตำแหน่ง
ถอยไปเรื่อยๆ พี่น้อง
ระวังรถ โอ้ยรถมาตั้งละ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะที่ทุกคนเห็นก็คือ JinnamonCafe เอ้ย ที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือ JinnamonCafe ก็บรรยากาศสวยสดงดงามนะคะ เราก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวนะ